สวัสดีครับ อันนี้อยู่ตรงสามแยกนะฮะเลี้ยวซ้ายไป กระบี่เลี้ยวขวาไปทุ่งสงไปห้วยยอด สามแยกควนกุน มาเดินตลาด จังหวัดตรัง เดี๋ยวถามแม่ค้าว่าเอาให้ชัวร์ ว่าแยกควนกุนหรือเปล่า นี่เสื้อผ้า นี่อันนี้ลานจอดรถ ลานจอดรถ สามแยกควนกุน ถ้าไม่ผิดนะ เดี๋ยวถามเด็กดีกว่า เรามีเป้าหมาย นี่แยกอะไรลูกตรงนี้ตามแยกนี้ ไม่รู้จักเหรอ สามแยกอะไรตรงนี้ ควนกุนครับท่านผู้ชม ปีเขายืนยันแล้ว ตัวเล็กไม่รู้เรื่องแต่ว่า นี่เราให้ดูว่ามีของกินหลากหลายเลย ตอนนี้เรากำลังเครียดเพลงอยู่อย่างเงี้ย ตลาดนัดสามแยกควนกุนเอาง่ายๆเลย รองตะ โอ้ เขาเปิดเพลงอ่ะทำไงอ่ะ นู่นเพลงแต่ว่าน่าจะ ลิขสิทธิ์เต็มๆอ่ะ เฮ้ยเพลงนี้เหมือนกับว่าเพลง ร้องขึ้นเองอ่ะ นี่มาส่องนี้ดีกว่า ปลาแย่งปลาแย่ง อันนี้ปลาดุก
โอ้ปลาพี่มาเล็ด
ดุกอะไรนี่
ลูกหน้าน้อง
ดุกหน้า ดุกหน้าหรือดุกเลียง อันนี้ปลาแย่ง
ค่ะ
นี่ปลาอะไร
ปลาเลย
อันนู้นตอนปลาอะไร
เอาไว้ไร
ปลาแย่งปลาแย่งทะเลไหมเรา
มาแย่งน้ำจืดนี่ปลาได้ไหมอย่างเนี้ยต่างเป้
เออเหรอ งูกุ้งเนี่ยโอ้โหกุ้งน่ากิน
ของอะไรปลาเหล็กที่ต้องอันอีกมัน
จ้องอัน20 <laughs> โอเคครับนี่ลาดกับลาดกวนกุนเอาลาดกวนกุนแล้วกัน นี่ลูกไอ้นั่นนี่กินไม่กิน นี่ จำได้ตอด เบียร์ยังไหม สแกนอย่างเดียว จำมาดะทอด อ้าวจำไม่เป็นลาวไม่อดลาวเรา ไม่ซื้อก่อนมาเบียร์ผมไม่มี ผมไม่ปอกเบียร์มาเป็นเดือนแล้ว สแกนอย่างเดียว เสียดายจัง ไม่พื้นนะปานะ อยากอีอุดนุ่นนะแต่ไม่รู้ตำปลือ แต่ก็ดมลา เดือน10วันเสาร์นี้ช่องตายาย อย่าเอามือไพล่หลังดูแล้วไม่เสียบุคลิก นี่ขนมหวานนมหวานนมหวาน นมหวานไป ดูขนมหวานเจ้านี้ก่อนนะ ทุกหม้อขนมหวานหมดเลย อันนี้ผลไม้เนาะ เดี๋ยวถ้ากินอะไรบอกนะเดี๋ยวสแกนนะ สแกนได้ ป้าเขาคนมีอายุเขาไม่เอาเขาแก่อายุเยอะแล้ว ปลาหวานกระดูกปลาหวานอันนี้กระดูกปลาหวานนี่ปลาหวาน ปลาอะไรก็ปลาแหลน ปลาเล่นปลาเล่น ไปเดินไป ที่อื่น วันนี้วันพุธไหม วันนี้วันพุธครับวันพุธ จะเอาอะไรมั่งอ่ะ บอกเลยนะไม่ต้องเกรงใจเราไม่พกตังค์เราสแกนอย่างเดียว ดูร้านก็เยอะ นี่อยู่ในตัวอาคารนะฝั่งนี้ ล็อกว่างมีสองล็อก ล็อกว่างเยอะ นี่จำดะไหม ไอ้นี่จำ มัดหรอมะ อ๋อยังไม่ได้ถอดที่ โต้ย วายกินจำดาตอดเมื่อกี้ซื้อกล้องปลาเปล่าก็สแกนไม่ได้อันนี้สแกนได้ไหม สแกนจ่ายได้ไหม อ๋อเก่งใจก็ลาวเลยอันนี้ยังไม่ต่อที่ จะต่อแล้วกับพี่น้อง ไม่ต่อที่ จะร่มเจอแย่เลยกับพี่น้องเอ้ย ของกินเยอะแยะ คิดว่าเม็ดเล่ไหมคิดว่า แต่ว่ามันเจ้าของลิขสิทธิ์หรือเปล่าเนี่ย เสียงเต็มเต็ม อยากกินจำดาแต่ว่าต้องสแกนจ่ายได้ไหม โต้ยลาดนี้ไม่มีใครรับสแกนเลย
ได้อันนี้ตะกี้กัน
เนี่ยอยากกินจำดาตอด
กินฟรีก็ได้ไม่ต้อง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
การนี้ได้พี่
เสียดายจัง ฮัตตะแกนกันตา ฮัตตั้มเขา นี่แม่นิด นิตาต้มแซ่บหมู ต้มแซ่บพุงวัว หมดแล้วครับนี่ของกินอยู่นี่เสื้อผ้าฝั่งนี้ นี่เสื้อผ้าเก่า นี่อันนี้ผักนี่หมูสดฝั่งนี้หมูสด จะเอาเหรอกินแทนข้าวเหรอ โอ้โหกล้วย เสียดายนี่ก็ไม่รับสแกนไม่เข้าใจเลยนี่ อันนี้ขายพวก ผักพวก เนื้อปลา อยู่ฝั่งนี้ นี่ที่สแกนเป็นผักเราไปซื้อผักไปอีกต่างหาก หลังตรา30 บาท อันนี้20 บาทอันนี้รวงกล้องรวง20 บาท โอ้ยกลม อันนี้เนื้อหมู ครับก็เนี่ยประมาณนี้ครับตลาดควนกุน ก็เครียดอยู่ แต่ผมฟังแล้วนะว่าเป็นเพลง เนี่ยโหลกครบ รู้จักโหลกครบไหม เนี่ยโหลกครบ โหลกครบ
ปากกลางก็เรียกมักปิด
ฮะ
ที่ปากกลางก็เรียกลูกมักปิด
โหลกหมากพิษเออบ้านเราเรียกโหลกครบไหมแต่ว่าน้ำเลี่ยมๆ
จ่าย
ผมไปหลักตายบ้านลุงแต่ตอนเด็กๆซึ่งก็มาพบลูดลงมาหน้าออกเอกญาติ หน้ามันเลี่ยมโหลกครบโหลกครบลูกครบ ไปคิดเอาเองครับว่าแปลว่าอะไรผมไม่แปลให้ <laughs> นอนในร้านกระดมครับกระดม นมหงไก่หง อันนี้เขาขายคนละอย่างกัน จะเอาอะไร ไม่เอาแล้วมายืนดูทำไมอ่ะโอ้หงเลย
จะกินไหม
ไม่อยากกินไอ้นู่นเลยแต่ก็ไม่ให้สแกนอ่ะ อยากกินไอ้นั่นอ่ะแต่ว่าสแกนไม่ได้อ่ะ นี่ยายผมจะสอนให้นะครับยายไปทำแบบนั้นนะเห็นไหมเขาสแกนเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม นั่นที่ขาวๆอ่ะ เขาเอา ก็มาถึงสแกนปั๊บเอินเราก็ไหลไปในบัญชีเรา นั่นแหละเขาสแกนจ่ายอ่ะ ทีหลังทำแบบนั้นนะเพราะเดี๋ยวนี้เขาทำแบบนั้นหมดแล้ว ต้องพัฒนาต้องพัฒนา เขาไปที่ธนาคารก็ได้ไปบอกเขา บอกว่าจะทำแบบว่าค้าขายอ่ะ เออนี่ไม่ต้องมาลงในถังนะลงในบัญชีหมดเลย <laughs> เราก็ติด โอเคครับนี่คือตลาดควนกุน ตลาดควนกุนกับจังหวัดตรังครับตรงสามแยกนะครับ ติดถนนเพชรเกษม ไป กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยกังวลเรื่องเพลงเดี๋ยวไปดูกันลองทดสอบดูว่ามัน แต่ฟังแล้วมันเป็นการ cover นะ กินเอาดิพี่ก็รับสแกนเห็นไหม เรา เดี๋ยวเราแบบนี้ดีกว่า เราสแกนเหลือได้ไหมไม่รู้แกให้ตังค์ไหมอ่ะ พี่เอาอะไรหยิบอันนี้ทำยังไง
ไม้10 บาทค่ะ
ยำให้เรียบร้อยเหรอ
ไม่ย่ำค่ะเป็นไม้ไม้ละ10 บาทถ้าย่ำเป็นถ้วยถ้วยละ20ค่ะ
นี่
เป็นถ้วยแบบ
เอาแบบนี้ไหมนี่ตัว20เหรอ ยำได้เอาไหม
ใช่ครับถ้าเป็นถ้วยยำ
อันนี้เอาเป็นถ้วยไปเลย20 บาทใช่ไหมโอเค น่ารักมากผมจบคลิปตรงนี้ครับร้านพี่เขาสแกนได้ด้วยคนจังหวัดตรังโอเคเดี๋ยวสแกนก่อนกดติดตามไปด้วยนะครับตลาดควนกุนสามแยกเลย อันนี้ไปก่อนครับ
อันนี้ย่ำ